โอเค สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ แรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ วันหยุดสุดขีดนะครับ ไปให้สุดและหยุดที่คำว่าหมดเวลาสำหรับวันหยุดแล้วนะครับ เอาวันนี้มาหาผึ้งเช่นเคยนะครับ ป่าเดิมนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจิปะหรือไม่ปะนะครับ ก็มาเดินหาสำรวจจากที่มาหาไว้ก็ยี่สิบกว่าวันแล้วครับ ก็มาซ้ำมาซ้ำจุดเดิมนะครับ ลองลองมาเดินหาดูนะครับ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเชิงจะตกคือกันนะครับ จากพายุโนอึลนะครับ เมื่อวานนี้ก็ตกเมื่อวันนะครับ เมื่อวานนี้ไปตีผึ้งใหญ่นะครับ ผึ้งหลวงได้น้ำมาขวดน้อยนึงนะครับ ก็ล้างยังไม่เป็นนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์วันนั้นที่ตีไว้นะครับ เห็นเป็นรังขาวๆกระดาษยังไม่ใส่ตัวนะครับ ก็ถอยออกมานะครับ กะว่ากลับไปรอบนี้น่าจะได้นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาย้ายครับ แต่ว่าย้ายปุ๊บก็เผอิญไปปะนะครับ ก็คิดว่าเป็นรังเดียวกันเพราะว่าระยะห่างจากรังเดิมกับรังใหม่มันไม่ไกลกันเท่าไหร่ประมาณโลหน่อยๆเกือบสองโลนะครับ ก็ก็เลยตีได้เมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าโอ้เหนื่อยเหลือเกินนะครับเร่งครับฝนก็ตกพึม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 เนาะวันนี้ก็มาหามิ้มนะครับ หามิ้มไปไว้กินเช่นเคยนะครับผมก็ยังไงอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าเช่นเคยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหากันเลยครับผม มาเดินหาผึ้งป้าคนหาผึ้ง <laughs> ด้วยกันเขาก็ได้ไปเยอะอยู่เนาะนี่ป้าแล้วครับนู่นหลังกระดาษขาวอยู่เลยครับสงสัยจะได้กินคนละเอ้าแต่หัวหน้าพอได้อยู่ครับเดี๋ยวจัดเลยครับ หาเห็ดก็มีคนหาให้ไลค์ผึ่งก็มีคนหาไลค์กันครับ มาแล้วครับ วันนี้ใช้ขุยมะพร้าวเลย นี่ครับ นี่เลยครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับน้ำ ไม่ได้ปลาลังใหญ่เหมือนเขาเลยมี ปลาลังน้อย ถังมามาอยู่ครับ แต่ว่า ลืมถือมาได้ นี่มีถุงเมื่อวาน โอเคครับไปต่อครับผม เอาละพี่น้อง จากที่เมื่อก่อนเอาอยู่ฝั่งนู่นนะครับ ไปแล้วครับ ยัง พอได้อยู่ครับ นู่นแหละพี่น้อง อ่า โอเคเดี๋ยวจัดเลยครับผม เอาละพี่น้องหลังนี้ใหญ่ๆสวยๆ ครบมะพร้าวเถอะครับ พึ่งอยู่นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆกันเลยครับ นี่ครับ หลังกระดาษขาวๆเลยครับ สิบวันนิดๆครับ ผึ้งมิ้มไม่กลัวเลยครับเดี๋ยวนี้ ชินแล้วครับ นู่น นางพญาเขาบินออกแล้วครับไปนู่นนะ หลังใหญ่ลมนานๆจังหน่อยครับอันนี้ตามตามปลายคอนมานะครับปลายคอนชี้มาฝั่งนี้ก็เลยเดินมาเลย เนาะ นี่ครับนางพญาเขา บินว่อนเลย อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยครับผม นี่ครับ รังผึ้งสวยๆครับ อ่าขออนุญาตสลัดแม่ครับผม หลังนี้ก็ประมาณ สิบกว่าวันครับเพราะว่าถอดไปแล้วรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกยังถอดไม่หมดเลย โอเคนะครับผม <laughs> นั่นนะครับผึ้งโพรง ครั้งแรกที่ผมเห็นผึ้งโพรงอยู่กับบ้านผมนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เดี๋ยววันไหนมีเวลามากกว่านี้ เดี๋ยวมาเชาะกันเลยครับ ทำได้แล้ว นะครับ มีเห็นรังนะครับจะเป็นรูนิดหน่อย แต่ตัวบินก็บินออกเยอะอยู่ คิดว่าน่าที่หลายอยู่ครับ โอเค นั่นนะครับ รูมัน นะครับ จะปะกันใหม่ครับผม ยังกลัวอยู่ผึ้งโพรง นะครับ นั่นแหละพี่น้อง ดูเหมือนที่ผึ้งเกาะยังไงนะครับรังใหญ่อยู่ โอ้ ผึ้งเกาะครับ อีกสิบสี่วันเจอกันครับรังนี่ นั่นนะครับ รังกระจุมกระจิ้มน่ารักเลยครับหอยโข่งครับ แต่หัวน้ำดีครับเอา จัดเลยครับ <laughs> น่ารักไหมล่ะครับพอดีคำ มัมมัมมัมเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ขอแล้วกันนะครับผม อ่านั่นนะครับรังที่สี่ เล็กน้อยเอาหมดเลยครับ <laughs> เดี๋ยว จุดครบแป๊บนะครับ หน้าไม่พอได้อยู่ครับ โอ้ หัวหน้ามิดนิดนึงครับ หัวหน้ามิดนิดนึงครับ โอเคขออนุญาตตัดครับผม โอเคครับพี่น้องก็เดินมาหาสักพักหนึ่งก็ได้ไปทั้งหมด สี่ลังนะครับ ลังใหญ่ลังนึง ลังกลางๆลังนึง แล้วก็หอยโข่งสองลังนะครับ <laughs> ก็ พอได้กินอยู่เนาะ โอ้คิดว่าจะไม่มีคนมาหานะครับ ก็มีคนมาหาอยู่นะครับเขาก็หาผึ่งขายหาอะไรขายนี่แหละครับ อ่าก็วันนี้ นี่นะครับ ผึ่งสวยๆครับ ปิดตานะครับ เกสรก็ยังไม่เยอะดอก ก็ได้หอยโข่งมาสองลัง นะ กระจุมลิ้มน่ารักครับ ก่อนละคำ โอเค ก็ ยังไงก็ฝากช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ก็ชีวิตง่ายๆนะครับสบายๆในช่วงของวันหยุด Infinity ของเรานะครับกอบโกยให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนที่จะเข้าไปทำงาน ยังไงก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับกับช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าสวัสดีครับผม